สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Raisara Take Review นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Impact สาม นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นดินแดนแตกสลายนะครับผมเป็นอีเวนต์ว่าอ่ะมาเล่นยังไงอะไรยังไงนะอันนี้ผมเล่นมาครึ่งทางแล้วนะครับผมก็จะมาแนะนำก่อนก็คือนี่เป็นเกมนี้นะ Honkai Impact หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านผ่านหน้ามาบ้างในรถไฟฟ้า บี ที เอส อะไรแบบเนี้ยโอเคนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะฮะวิธีการเล่นก็คือเดิมทีนะมันจะมี มีบอสอยู่ในประจำด่านหนึ่งตัวนะครับผมนี่มีบอสอยู่ในหนึ่งตัวนะอยู่ตรงนี้ เอออันนี้มันน่าจะอยู่ชั้นอ่าชั้นไหน อ่าแถวๆนี้นะอ่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะโผล่มาเองมันจะมีบอสอยู่หนึ่งตัวนะซึ่งตอนแรกเราจะตีไม่ได้นะครับผมวิธีการที่จะตีก็คือเราต้องทำอ่าอย่างผมเล่นด่านเก่านะแนะที่แนะนำนะว่าจะให้ทำทุกวันก็คือการเอาชีวิตรอดรายวันนะอันนี้ก็เข้าไปทำการเล่นได้เลย ในแต่ละด่านก็ในแต่ละจุดก็จะมีก็จะมีไอ้นี่อยู่นะมีเขาเรียกว่า มีเอ่อ มี monster อยู่ก็ไม่ต้องสนใจอะไรตัวละครมีให้ทดลองเล่นนะเล่นได้เลยใช้ตัวละครทดลองเล่นก็ได้อ่าเดี๋ยวที่ผมจะทำ ไอ้นี่รายวันก่อนไอ้ เอาชีวิตรอดรายวันนะเดี๋ยวพาไปบอกว่าแต่ละวันต้องทำอะไรก่อนนะจะตีบอส
ドローン、戦場に到着しました。
เอาอยู่ใกล้ๆแป๊บเดียวเดินไปแป๊บเดียว
艦長、次の行動座標を送ってください。
อ่า
え、エコの俺が来たよ。爆弾だ。いけ艦長、叩き潰せ。ハチャーズさん。目標ロックオン。援護指令が戻りました。あー。
อ่าเดี๋ยวจะเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเคลียร์หมดแล้วอ่านี่ถอนรากถอนโคนรายวัน โอเคก็จบไปนะแล้วเราก็มาอัพ skill ก็ skill ก็ไล่อัพไปเลยก็ได้ครับมีแต้มไหนอัพอะไรก็อัพอัพไปนะฮะ อ้าวไม่มีละเต็มนะฮะ อันนี้อัพได้ด้วยเหรอโอ้อันนี้ไม่ได้ใช้คนละอย่างกันเลย อ่ะ โอเค ก็เป็น quest อันนี้เป็น quest อีกอย่างนะก็ต่างกันหน่อยนึง ก็แนะนำให้ทำนะอันนี้เอาชีวิตรอดรายวันทำทั้งสองดันได้ไหมวะสองดันได้ไหมอ่ะได้ด้วยนะทำทั้งสอง map เลยถ้าถ้าเปิดถ้าปลดสอง map แล้วนี้เข้ามานะตอนแรกมันจะมีความคืบหน้า หาจุดอ่อนของบอสนะฮะซึ่งก็คือจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือเราถ้าในถ้าในดันวันแรกครับมันก็จะมันก็จะได้แค่ประมาณวันละยี่สิบห้าก็คือให้เคลียร์สามจุดเนี้ย สามจุดเนี้ย ทุกวันนะฮะ วันละสามครั้งเนี่ยมันจะสุ่มมาทุกวันวันละสามครั้งเก็บได้สูงสุดสิบสองครั้งนะเราก็ลงไปสู้เลยอ้าวมีตัวละครอ้าวโหมีเมย์ให้ใช้ด้วย
私は闇に落ち、
เมย์อาวุธยังไงเนี่ย
代わりにあなたを光に戻す。
อืม ถ้ามีเมย์ใช้ใช้เมย์เราเองดีกว่าครับเมย์เมย์ของผมฟูกว่านะ
雷の律。
ก็อ่าตัวนี้ไป
思い出は
แล้วก็เอาอ่าตัวนี้มา
あなたは運
โอเคไปลุย
電線。
อ่า อันนี้ก็จะมีก็จะอันนี้ผมยังไม่ได้มาเล่นเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้มาเล่นเลยนะเนี่ย อันนี้เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะฮะ โอเค ก็จะมีบอกเหมือนกับ ไอ้ กับดักต่างๆอะไรแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนใจหรอกครับ ผมก็วิ่งวิ่งเข้าไปตีสามอย่างแล้วก็ไอ้นี่ออกนะ จนกว่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากลอดผ่านรอยแยกคุณเคยปรากฏหน้าคุณบล็อกสี่เหลี่ยมสีเขียวลวดลายที่ดูแปลกตา เสียงคำรามของปีศาจที่ดังแว่วเข้ามาจากไกล จะเลอเลอแล้วไม่ทันละ เมื่อเหมือนกับพื้นที่เมื่อสักครู่ไม่ผิด คุณรู้ดีว่าที่นี่เป็นคนคนละที่กับกับเมื่อกี้นะ แต่ตัวเองกำลังเดินอยู่ในอ่ะช่างมันแล้วกันอ่ะก็ข้ามๆไปแค่บอกแค่ว่ามันเป็นอีเวนต์นะ ปีศาจนี้นี้จะอ่านก็ได้นะ
昔、
ไม่อ่านก็ได้ผมไม่ค่อยอ่านนะอันนี้แค่แนะนำรายวันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปจุดแรกกันเลย
彼女とここに来ました。
จุดแรกอยู่ตรงนี้นะฮะ น่าจะ ไม่ไกลมากอ่ะแต่ค้นหาไป อยู่แค่นี้เอง อ่ะมี monster นะ ก็เคลียร์ monster
強風よ、
เคลียร์แป๊บเดียวไม่ยากแป๊บเดียว
私に服従しなさい。心配いりません。
อ่าเรียบร้อยนะฮะ เคลียร์แล้วปุ๊บ อ้าวแป๊บนึง ulti มันค้างอยู่
行きましょう。
เราก็มาเก็บนะ เก็บที่เสา โอเคได้แล้วหนึ่งนะ ก็จะปลดมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปจุดสองต่อเลยนะครับ จุดสองอยู่ตรงไหนก็กดแผนที่แล้วให้มันนำทางไปก็ได้นะ ถ้าเกิดขี้เกียจ
行動開始。
ค่อยๆเล่นนะ แป๊บนึง อยู่นี่ก่อน อ่า อันนี้ก็แนะนำให้ยืนนะ เพราะว่าถ้าหลอดบอสเต็ม หลอดมันเต็มบอสจะโผล่นะ หลอดทางซ้ายมือบอสโผล่ก็คือเราก็ต้องตีให้เกาะมันแตกให้มันหนีไปก่อนนะ เพราะเรายังตีมันไม่ตายเนาะ อะไรเนี่ย ไปยังตำแหน่งตำแหน่งหนึ่ง
行きましょう。行動開始。
ก็แค่นี้เปล่าวะ อะไรเนี่ย อ่ะ มาเคลียร์ต่อ เดี๋ยวผมขอทำการเคลียร์มอนแป๊บนะครับ โอเคเคลียร์มอนเรียบ
行きましょう。
เรียบร้อยแล้วเราก็มากดที่เสาต่อนะ
心配いりません。
ก็จะปลด ก็จะปลด อ่า ปลดเป็น สิบหก เห็นไหมฮะ ก็ค่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะ
行きましょう。
เป็นเปอร์เซ็นต์ไป จนกว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะลงได้วันละสาม ก็จะประมาณ ยี่สิบห้า
行動開始。
น่าจะประมาณนั้น อ่า อ่า เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน
殺意が空気
มันจะมีหนีรายวันอะไรตรงนี้ครับ ก็เอาชีวิตรอดรายวันนะ ก็ให้เข้าไปเก็บด้วย
から伝わってくる。
เก็บเพื่อจะได้ โอ้ ระเบิดกายภาพอะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องชนไง
行動開始。
อ่า เก็บเข้าไปนะ อ่า นี่ อันนี้ก็ทำทุกวันก็ดีครับ จะได้แต้มมาอัพความเก่งของตัวของตัวละครเราในนี้ด้วยนะ โอ้ ได้เยอะด้วยนะ ได้เยอะด้วยเนี่ย อ่ะ โอเค ก็อัพอัพไปนะ
行きましょう。
มีอะไรอัพอะไรก็อัพ อัพไปมั่วก็ได้ ไม่น่า ผมว่าไม่น่ามีผลมากมั้ง เราไม่ต้องโฟกัสอะไรขนาดนั้นมันเล่นทุกวันมันได้อยู่แล้วนะ
敵は見逃しません。行動開始。
อ่า แล้วทีนี้ก็เคลียร์มอนจุดที่สามนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์มอนก่อนนะครับ อ่า เนี่ยครับ พอบางทีหลอดด้านข้างเต็มนะ ผมไม่ได้เคลียร์ให้มันหมดนะ มันก็จะมีบอสมา อย่างนี้เราก็ต้อง น่าจะต้องตีเกาะให้แตกแล้วล่ะ ถ้าอย่างนี้นะ โอ้โห ชิบหายแล้ว เกาะที่ต้องการโจมตีล่วงหน้าทำแบบกายภาพแล้วเสริมร่างกาย คุณสามารถใช้การโจมตีขัดจังหวะการโจมตีกำลังมาถึง จังหวะโจมตีสำเร็จคุณจะอ่าน อันนี้อ่านหน่อยก็ดีนะ ปล่อยการโจมตีจังหวะเหมาะสมเพื่อเป็นการตีนักล่า
雷鳴。
ยังไงวะเนี่ย จังหวะเหมาะสมคือตรงไหนเนี่ย รีบเคลียร์ดีกว่า
夜の権限。
อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้นี้เหมาะสมปุ๊บ โอ้โห แหว่งไปเยอะเลยนี่หว่า
雷電のごとく早く。
อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับผม น่าจะใช้เวลาพักหนึ่ง อ่า โอเค พอมันลังตีมาก็ให้ตีสวนฮะ นี่ไง โอเค เรียบร้อย
心配。
แล้วนักล่าก็จะหนีไป อ่า โอเคครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว แล้วเข้ามากด R ตัวนี้นะ อ่า อันนี้คือเสร็จแล้ว วันหนึ่งเราทำได้แค่นี้นะครับผม ก็แค่นี้เลย สิบห้า แล้วเราก็ออกรอวันต่อไป น่า พอครบร้อยปุ๊บ เราก็ไปตีบอสเมื่อกี้เนี้ยที่เราเจอนะฮะ ใน map ซึ่ง map แรกจะไม่ใช่ตัวนี้นะ เราก็ save แล้วออก โอเค เรียบร้อยครับ น่า ง่ายนะครับ quest นี้ไม่ยากนะ มีตัวละครให้ทดลองเล่นด้วย ก็ใช้ตัวทดลองเล่นไปก็ได้นะ เนี่ย มันจะมีตัวละครทดลองเล่นอยู่นะ โอเค ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผม ซึ่งเป็น quest ง่ายๆ มี dialogue ให้อ่านนะ ซึ่งของรางวัล อ่า ลืมบอกเลยของรางวัลในกิจกรรมนี้นะ ก็จะมี quest ให้ทำนะ ว่า quest ทำเสร็จปุ๊บก็จะมีของให้แลก ก็หนึ่งก็มีชุดตัวละครของตัวนี่นะตัว
この服は私のお気に入りです。
เขาเรียกตัวอะไรวะ เอ่อตัวของ
普段から着慣れています。
ของดูรันดอลนะฮะ ถ้าใครใครเล่นแล้วก็น่าจะรู้เนาะ ดูรันดอล เป็นชุดนี้นะฮะ
うん、
อ่าโอเค
悪くないです。
แล้วก็มีเพชรนะฮะ เพชรก็แลกๆไว้นะครับผมก็แนะนำให้แลกไว้ ไว้เปิดกาชาใน patch ต่อๆไป โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ชมมาจนจบคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมนะ เดี๋ยวจะเริ่มหันมาลองทำคอนเทนต์เกมนู้นเกมนี้บ้าง อาจจะมีฮอนคง ฮอนไคเกนชิน หรืออาจจะเป็นเกมเกมคอมนะ ส่วนมากผมก็เล่นเกมคอมนะ เกมนี้ก็เล่นแค่เป็นประจำวันเป็น routine เฉยๆนะ โอเค ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วย ยูฮูไปละ